ไปเหยียบมาใกล้ๆได้
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีวันฝนตก
แม่เอาไว้ในกระเป๋า
วันนี้จะไปไหนกัน
ช่องเล็ก
นี่เหรอ
หึ
นี่
ช่องเล็ก
ชิมาสวัสดีครับก่อน
เขาจะไปโรงเรียน
มนทาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มนทาจะไปไหน
จะไปส่งพี่ชาย
ส่งพี่ชายไปไหนลูก
โรงเรียนสูง
ไปโรงเรียนสมนึก
เอาไว้
เอาทุกวันทำไมขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เอาก็ฝนมันตก
ฝนมันตก
พ่อตอน
ฝนตกก็เลยมาปลุกพ่อไปนี่เหรอ
หนู
ไม่ไหวเลย
ถ้าพ่อไม่ไหวพ่อก็อยู่บ้านดูเขา
<laughs> หนูก็มาขับเอาเองที่ไป เร็วๆมาขับเอง
พูดเองนะ
ไม่ขับเหรอ
บ้า
<laughs> อ่าฝนตกตั้งเมื่อคืนนี้
อ้าวเหรอ
ใช่
มันตกเมื่อคืนนี้
ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้
คือไม่ไม่เคยไปธุระ
แล้วทำไมเมื่อวานไม่ตกเลย
ใช่
เออเมื่อวานก็แดด
หนูขอว่าขอให้ฝนตก
เอาทำไมขอให้ฝนตก
ก็ได้ เอาก็ได้ให้น้ำท่วม
ว้าว
โว้ย น้ำท่วมมันก็สิได้เข่าทีเนาะ
แล้วก็ไปซื้อข้าวมากิน
โอ้ย น้ำท่วมอะไรลูกพ่อจะไปเป่งน้ำอยู่วันเนี้ย
เสียงน้ำน้ำเยอะแล้วพี่นัท
เออ น้ำเยอะแล้วดูที่ฝนตกครับฝนตกสภาพอากาศ
เปลี่ยน
ฝนตกน้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ย
เปลี่ยนเร็วมาก
สภาพมัน
เออสภาพอากาศ เออเมื่อวานนี่ก็ฮ้อนมื้อนี้ก็ฝนตก เฮ็ดจั่งใดได้เนี่ย
วันไหนพ่อไม่ถ่ายคลิปเลย วันก่อนก็ไม่ถ่ายวันก่อนก็ไม่ถ่าย
ใช่วันไหนฝนตกทุกวัน ทำไมล่ะลูก เนี่ยถ่ายนี่ไง
แต่พ่อก็ถ่ายเยอะไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยว
ถ่ายตัวเนาะบ่ถ่ายจั่งใด ส่วนบางทีหลักน้ำเบิ่งเขา
อืม
โอ้น้ำ
น้ำ
น้ำ
อุ้ยนัดนัดดูน้ำสิ
ท่วม
มันไม่ได้ท่วมไอ้น้ำมันไอ้นั่น
น้ำมันไหล
น้ำมันล้นใน
มันล้น
ระบายน้ำ
เขาเคยเรียกว่าน้ำท่วม
มันไม่ใช่น้ำท่วม น้ำมันล้น
นี่ไงมันล้นออกมา
นั่นไง
หรือว่ามันล้นจริงๆวะเออมันล้นจริงๆนะเห็นไหม
เอาอันนี้ขึ้นแล้วเหรอพ่อมันมาอะไรอ่ะ
ขึ้นอะไรเมื่อวานก็ยังมันลงอยู่แล้ว มันลงแล้วแต่มันจะตกแค่นี้มันไม่ เท่าไหร่หรอกอันนี้มันก็
มันมาจากโน่นเนาะ
ไปห่วยโป่ง
มันมาจากโน่น
แล้วถ้ามันตกทางวัน
หึ
ตกมัน
วันนี้เหรอ
ตกทั้งวันก็ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะตกไหม
เอาแบบ
อืมไปสาย
มันไม่สายหรอกแค่เจ็ดโมงเอง
เจ็ดโมงครึ่งเอง
อืม
เพื่อนก็ยังมายังไม่หมดหรอกเข้าแถวสองโมงนั่นแหละ
อืม
ปกติหนูก็มาแล้วไง
ปกติมากี่โมงอ่ะ อืม
มาเช้า
เจ็ดเจ็ดโมง
ปกติมาเจ็ดโมง
นี่ก็เจ็ดโมงอยู่ตรงนี้ <laughs> เอ๊ะ
เจ็ดโมงสี่สิบ
อันนี้มันก็เจ็ดโมงไม่ใช่หรอ
ไปเจ็ดโมงยี่สิบอ่ะ
อันนี้เจ็ดโมงยี่สิบเหรอ
สี่สิบแล้ว
อืม
จริงหรือเปล่า
สี่สิบเลย
เอาเลย สี่สิบเหรอ
โอ้ย
อ๋อพ่อไม่รู้อ่ะ
พ่ออยากขี่รถน้อยไปได้ไหม
ก็แล้วแต่ตัว
อืม
หนู
พ่อพ่อพูดเองนะ
ก็แล้วแต่หนูกับแม่
วันหามันอยาก
ไม่อยากเปียก
ไม่อยากเปียก
ไม่ได้เปียกเปียกแล้วก็เป็นไข้
อืม รถเยอะแล้วเนี่ย
ต้องอารมณ์
อืมใช่พ่อไม่รู้อ่ะ
รถเยอะมากเลยนะตอนเจ็ดโมงกว่า
เนาะ
บ้านเขาก็ขายของ ร้านใหญ่ ไป
หนูเห็นออมสินไปซื้อด้วย
อืม จะอร่อย
แต่เขาให้น้อยไง
เขาให้น้อยอะไรก็ไม้ละซาว ไม่รู้ไม้เท่าไหร่
หนูหมายถึง หนูหมายถึงส้มตำ
อันนี้ไม่กล้าไปเลย
หืม
บ่เลี้ยวไปฟังผีเลย
อืมรถหลาย
ตรงนี้มันมันมันรถกระไหลพวก
บ่เลี้ยว ปวด เยอะจริงๆพี่มัด
ตำรวจกับบ่ขวกเลย
อืม
เจ้าไปควักอยู่สิได้ หืม
ตอนเช้านี่รีบเร่งมาก ก็เลยไปไม่ได้ก็บ่ควักนี่
อืม
ก็บ่ควักให้เขาอันเลี้ยว
แม่เราก็ช้างมันสิพ่อ
เห็นไหมดูสิ
เดี๋ยวจะบอกหวยพ่ออีก
ฉันจะขวางไว้ตรงเนี้ย
อืม
ไปได้พ่อเขาไม่มีรถหรอก มีแต่ข้างๆเนี่ย
อืมก็เนี่ยแหละก็ดูอยู่ ก็ดูอยู่จ้ะ
ไป
ฮะ
อืม
มีมาไหม
ไปค่ะไม่มี ไม่มี
ฮะไม่มีเหรอ ไม่มีแต่ก็จอดไม่ได้โอ้ย ก็จะเข้าโรงเรียนแล้วเอาไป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  อาโนจ้า ลงได้ลูก
โรงเรียนสมมุติ
ลงนะจ๊ะดูดูรถด้วยนะลูกนะ
โรงเรียน
รีบลงนะคะเดี๋ยวแม่ลงก่อน
สมมุติ
เดี๋ยวเลย
เสร็จแล้วก็ไปส่งประธานต่อ
เดี๋ยวลูก ไม่ได้ส่งลูกเพราะจะกลับแล้วน้องยังไม่เนี่ยเอาลงเลยเนี่ยลง
กระเป๋า
กระเป๋าก็กระเป๋า เฮ้ยสีรุ้ง พ่อ
เออ
ไปเห็นร่มตรงนี้ด้วย
อะไรลูก พี่มันอยู่โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนสมมุติ
โรง
โรงเรียนโรงเรียนพ่อ
หืม
พี่มาว่า พี่มาว่าโรงเรียนหนูว่าโรงเรียนสมโรงเรียนโรงเรียนไม่ดี หนูก็จะว่าให้พี่มาว่า นี่โรงเรียนสมมุติ ก็มัน
อืม พูดไม่ดี หนูก็พูดเพราะๆติลูก งั้นคนอื่นเขาไม่คนอื่นเขาไม่คนอื่นเขาพูดไม่พอก็ช่างเขาที
อืม
หนูอย่าไปพูดตามเขา
ถ้าฝนมันจะอยู่ตอนไหนตอนเย็นเหรอ
ไม่รู้อันนี้มัน
หรือว่าตอนเย็น ยุงยุงยุงผ่านหน้าพ่อไปเมื่อกี้อะ
ไหนอ่ะ
ตบเลยพ่อตบเลย ตบไปหัว
ไหนอ่ะ ไม่เห็นจะมีเลย
ตายไหม ตายไหม เอือ
อ่ามานั่งนี่สิ
ไอ้เหี้ยสวยเอง
อุ้ยเย็นมากเลย
นั่นอยากเออ
ว้ายหนาวหนูต้องใส่เสื้อแขนยาวนะเนี่ย
ไม่เห็นเลย พ่อที่หนูจะบอกเลย
บอกอะไร
รู้ป่ะทำไมหนูยังไม่ได้กองถูก
หืม
มันมีอยู่นะอะไรเนี่ย ระวัง ไอ้หนู
อ๋อมือมือเย็น
ถ้าตรงไปโน่นแล้วก็เลี้ยว
อ๋อ
ว่าไงพ่อ
โรงเรียนที่สวนเสร็จ
พ่อนี่ไงกล่องสุ่ม
มันก็แล้วแต่ นั่นอะไร
กล่องสุ่ม
กล่องอะไรนะ
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มอะไร
กล่องสุ่มเรา
อ๋อนี่เหรอหมอลำ
เออมันหมอลำ
ติดประกาศด้วย
เออก็นี่แหละบ้านบ้านที่เขาทำกฐินเนี่ย
เขาจะมาวันนี้เหรอ
อ๋อนี่เหรอ
อืม กอดครั้งสุดท้ายอีกคนพี่ชายกอดน้องเบา
ไม่ละ
<laughs> หนาว
ๆหนาวไหมล่ะ
เย็น
พ่อก็ว่ามันหนาวมันหนาวอยู่เย็น
ไม่หนาวและร้อน
ร้อนอะไร
อืม
ก็มันอากาศร้อนมาก
เนี่ยเพราะเพราะว่าเนี่ย เผลอๆเนี่ยฝนหยุดตกเนี่ยมันจะลมหนาวมาเลยนะ จริง
จ๋า
เจอ
มันจะสี่สิบนะหนูอ่ะหนูก็คงให้พ่อไปส่ง
จริงนะจ๊ะ
ไม่เอา
เย็นละมาก่อนเอา เอาจะไปส่งยังไงแล้วก็จะไปด้วยกันนั่นแหละ เพราะว่ามัน เย็นละมาก
หืม
เฮ้ย แม่เหมือนฝนตก เขาเรียกก็ฝนตก ใช่ไหม แล้ว พ่ออย่าลืมที่หนูบอกพ่อไปอ่ะ
หืม
อดซื้อทุเรียนแต่แต่แต่ตอนนี้ครับซื้อรถกลัด
ซื้ออะไรนะ
ซื้อทุเรียน ถ้าฝนตกแรงก็ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้
จะกินอะไรจะอยากกินขนาดนั้นเลยเหรอทุเรียนทุน
ใช่มัน
มันเสียบปะนั่นติลูก หืม
แซ่บมันอร่อย
โอ้
อะไร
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 อะไร อะไร อะไร
ช้าง
เห็น
เห็นไหมล่ะช้างอ่ะ
ไม่เห็น
เห็นไหมจ้าช้างอ่ะ
ไหนช้าง
กอดครั้งสุดท้าย
พ่อบอกว่าเห็นช้างอยู่
เออหนูเห็นช้างไหมล่ะ
ไม่เห็นพ่อดูรถเบาๆ
โอ้ยบ่เห็นจังได นั่นน่ะเห็นไหมช้าง
นั่นเหรอ
อันนั้นคืออะไร
มันคือ
มันคืออะไร
ควาย มันคือควาย
เอามันไม่ใช่ช้างเหรอ
ถ้าเป็นช้างตัวใหญ่ๆรถพ่อไปโรงเรียน พ่อก็จะไปโรงเรียน ถ้าหนู
นะ
ถ้าหนูมีช้าง ถ้าหนูมีช้างเอาไปโรงเรียนก็ดี
สวัสดีค่ะ เอาพูดหน่อยพูดหน่อย
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปหนูไปไหนมาบอกอธิบายหน่อยเร็ว
ไม่ก็ส่ง ไปส่งไปส่งพี่ช้าง
เออนั่นแหละนะพูดมาพูดมาเร็ว
เอิมไปส่งพี่ช้างแล้วพ่อบอกว่ามันมีช้าง
ๆอืม
มันคือควาย
พูดดัง
มันคือควาย
ๆเอาเหรอ
ใช่พ่อ ไม่ได้
เอาพูดดูเนี่ยนี่พูดคุยกับเขาหน่อยเดี๋ยว สวัสดีมนทา หนูจะปิดเทอมวันไหน
น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
เป็นอย่างหนูคือเว้าเล่าบ่ได้ลูก
พ่อจะตกปาก
โอ้ย โอ้หนูเว้าได้เยอะบ่
ได้
อยู่ที่โรงเรียนพูดได้เอาถ้าไปถึงถึงพูดได้ที่โรงเรียน
ก็ก็อยู่ที่โรงเรียนพูดลาวไม่ได้พูดแต่ไทยได้
เอาแล้วทำไมที่บ้านพูดไม่ได้
เอาก็พ่อตบปาก
โอ้ย ให้ละว่า
ก็พ่อ
โอ้ย หนูก็เลยไม่กล้าพูดเลยใช่ไหม
ใช่ อย่าลืมให้เรามาภาพไปด้วยล่ะ
ไปทำไม
เออ ก็ลืมไงเอาแบบ
เจียวอย่าง หนูจะเอาอะไร หืม
ทุเรียน
ฮะ
มันมันแซ่บ
ทุเรียน ทุเรียนเอา ชิ้นละห้าบาทพอเนาะ
โอ้ พ่อพ่อจะไม่อ้วน
ก็ขอเงินยายแก้วดิขอเงินยายแก้วดิ
โอ้เหรอ
ยายแก้วขอห้าร้อยบอกงี้
โอเค
เด้อ
เออรู้แล้ว
ไปขอขอได้แล้วพ่อจะซื้อมาเลย
พ่อจะซื้อให้ พ่อต้อง
เออก็บอกยายแก้วว่ายายแก้วขอพันหนึ่งก็ได้ จะไปซื้อทุเรียนบอกเงี้ย เด้อ เอาจริง
พ่อหนูเอาหมอหมดมาเลย
ๆยาย ยายจู่ยังยังยายจู่นี่ยังไม่ได้ ใช่ไหม
แต่ยังแก้ได้
ยายแก้วได้แล้วพ่อจะเอามาให้พ่อจะกดมาให้ยายแก้วเก้าพัน พ่อจะเอาไว้พันหนึ่งค่าค่าพ่อเดินทาง โอเค โอเคใช่ไหม
แล้วแต่
ไม่งั้นก็เอาไว้สองพันก็ได้ เอามาให้ยายแก้วแปดพัน
เอามาสามพัน
งั้นก็ให้ยายแก้วห้าพันก็เลย <laughs> โอเคไหม
เอามาสี่พันได้ ได้สี่พันไปหมดบาท
ยายจู่ยังไม่ได้
เอาค่ะ
ยายจู่นี้ยังไม่ได้จ้ะยายแก้วก็ไม่ได้
มอง
เออ พญอีเราบ่สำบายเด้ จักอัน
ปวดขามั้ง
จักเป็นนี่ยังบูกันเลยอ่ะนั่นเยอะ มาละจ้าเดี๋ยวสิไปต่อแล้วจ้าเด้อเดี๋ยวสิไปต่ออยู่จ้าเอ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 า
ไม่กินมาม่าแล้ว
ฮะ
ที่ขี่รถตอนไป
ยี่รถใหญ่เนี่ยแหละลูกฝนตก
ไม่ไป ไม่ถูก
แม่แบะ
ไปส่ง
แม่แม่แม่แบะเอากระเป๋า
ไปแล้วจ้ะ จะไปส่งคุณหนูแล้วจ้ะ ยายเลิศทำอะไรอ่ะ
ไปถึงแย่วัน
พ่อใหญ่เลิศนั้นจะทำอะไรไม่ซื้อ หินปูนทรายมา
ตัวตัวเพิ่น
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูทำไมถึงไปสายล่ะจ๊ะ
เปิดค่ะดูครีมสิคะ
เป็นอย่างคือไปสวยแท้
เอา
หืม
ก็ต้องไปสอบ
เป็นอย่างคือไปสวย
อืมเราก็ไปยังไปสะ
อืมน่าหอดแล้วหอดแล้วก็จะถึงโรงเรียนแล้วเราไปเส้นไหนกัน
ไปเส้นนี้นะ
เอ้าทำไมอ่ะ
พ่อพ่อตรงไปนู่นแล้วก็เลี้ยว
นี่ ไม่เลี้ยวหรอกก็จะไปฝั่งเนี้ย นี่ ไปตรงนี้แหละ
โอ้โหพ่อถ่ายรูป
ไปที่ที่มันแคบๆนี่แหละลูก
ไม่ใช่จะเจอพี่พี่เอา
เจอพี่ที่ไหน
อืม
นี่คือหมู่บ้านนะครับ หอดใส่แล้วนี่ห้อง อันนี้คือบ้านอะไรมนทา อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไร
บ้านอะไรนะบ้าน
บ้านที่ไหน
ฮะ
บ้านไผ่หรือเปล่า
ไม่ใช่ชื่อบ้านอ่ะบ้านอะไร
ฮะ
บ้านนี้ชื่ออะไร
ก็หมายถึงบ้านใคร
อืมบ้านนี้เขาเรียกบ้านอะไรบ้านหนอง
เขาเรียกชื่อบ้านอะไร
บ้านบ้าน
ฮะ
บ้านหนองเสียง
บ้านหนองสิมโอ้ดูดิ ยังเด็กหน่อยไปโรงเรียนพี่น้อง ฝนตก ก็กางจ้องไป
ตอนนี้
นี่จักจิ้วอยู่วะกางจ้องเห็นบ่น่ะเห็นบ่เขาขี่จักรยานกางจ้อง
เขากลางร่ม
เอ้าก็กางจ้องไง รู้ไหมกางจ้อง พ่อจะไปเขาฟังปุ่นไหนวะฮึ
แล้วแต่
ดูยัง
ลงไปเปิดประตูด้วยเด้อ
ครูจะเปิดหรือเปล่า
โอ้
ครูจะเข้าแต่ฝั่งนี้
ฮะ
เข้าแต่ฝั่งนี้
เอาแต่ฟังนี่
ก็ไป ลองไปฝั่ง
แม่นบ่
ใช่
แม่แม่เราก็ลองไปโรงเรียนหนูดีดี
เออเขาฟังนี่ก็ได้เออคุณครูมาแล้วเหรอ มาหรือยัง
อืมตัวสองโมง
เออมาแล้วมั้งเปิดห้องแล้ว ฟังบุญก็จิได้คือกันตัว
ผู้ปกครองมาแล้ว
หืม
นี่ครูยังไม่มา
ครูไม่มาผู้ปกครอง
นักเรียน โรงเรียนของเรา น่าอยู่
เออเออ
หรือเปล่า
เรียนแม่ก็เรียนอย่างนี้แหละ เรียนอยู่ตรงนี้ไง เรียนอยู่ตรงนี้
เป็นไม่
ต้นไม้เนี่ย
ก็ยังไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
เปิดแล้วค่ะ
เปิดหรือยัง ก็เปิดแล้วนี่ เปิดแล้วนี่
หายหมูเหมือนที่ชอบนะ
นักเรียนนะ นั่นไงยินดีถุงนั่นไง หรือเปล่า
ตกใจ
เอาไป
โอ้ยตกมัน
เริ่มทำการ
อืมสนุกมาก
ตอนนี้เขาจะพูด ในภาพโลกเลยภาพ
ฝนตกพายุเข้า มันเป็นแนวไหนวะมันเป็น
มันเอา
บ่คันมันว่าเป็นพายุเข้าอิหยังมันคือสิแบบฟ้าร้องฮึมๆเลย มันเป็นหยังคือ
มันร้อนเลยจังคือว่ามันร้อน
ฟ้าร้องฮึมๆฮ่ำๆอยู่
เห็นบ้านเรามัน
<laughs> ครับเขาไปจอดเดี๋ยวนี้นี่ บ่
ไม่ออก
เมื่อเจียวถ้าไปหาบย่าอยู่ หึ เอาแล้วคือว่าวันศุกร์บักพูดว่าคือ แล้วว่าวันศุกร์ไปหาหมอคือว่า
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยว
เดือนหน้าพุ่น
นะ ไม่ล่ะ
เออ เพื่อได้ยายหน่อยผมกิน
รู้สึกเกี่ยว
หึ
คือชั่วใหม่
ไม่รู้เพื่อน
แต่ว่าอันนี้เปียกๆเด้อเดี๋ยวเด้อ น้ำออก